กลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับ เช่นเคยครับ Health Me ครับ ในช่วงนี้นะครับจะเป็นการเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งผ่านมาทาง Facebook ของรายการของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doctorsmithtv นั่นเองครับ แน่นอนครับในช่วงนี้ยังอยู่กับท่านอาจารย์ชินวัตรอยู่นะครับพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมภัยร้ายอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยเลยทีเดียวครับ
ครับ
วันนี้นะครับมีคำถามจากคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะครับส่งผ่านมาทาง Facebook ของเราครับ เราไปดูพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ
ครับ
นอกจากคุณผู้หญิงแล้วคุณผู้ชายมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่ เคยได้ยินอยู่บ้างครับอาจารย์ แต่ว่าหายากเหลือเกิน มีบ้างไหมครับ อาจารย์ครับ
ก็มีอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าไม่เยอะครับคุณผู้ชายไม่ต้องตกใจ
อ้าวเหรอครับ <laughs> นี่ตกใจกันหมดเลยนะครับตอนนี้
อือหือคนไข้มะเร็งเต้านมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นคุณผู้หญิงแต่จะมี
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นคุณผู้ชาย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ก็คือไม่เยอะแต่ก็คือสามารถพบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจแต่ว่าเราต้องไม่ประมาท
ครับมาดูคำถามข้อต่อไปกันเลยนะครับ ก้อนเนื้อร้ายกับก้อนเนื้อที่ไม่ร้ายคืออะไร แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ โอ้อันนี้หลายๆคนก็เกิดข้อสงสัยนะครับ พอตรวจมาแล้วบางทีคุณหมอก็บอกว่าอ่ะเป็นก้อนเนื้อแต่เป็นเนื้อปกตินะครับ
อืม
บางท่านก็บอกอ่ะอันนี้ลักษณะคล้ายๆเนื้อร้ายนะครับ สิ่งที่เราจะแยกจำแนกนะครับ ระหว่างเนื้อร้ายกับเนื้อดีเนี่ยมันคืออะไรครับอาจารย์
คือก้อนเนื้อที่เต้านมเนี่ยเวลามันคลำมาเจอก้อนเนี่ยเราบางทีมันจะแยกได้ยากมากเลยครับว่ามันคือก้อนอะไรแต่ทางการแพทย์เนี่ยเราแบ่งก้อนเนื้อเอาเป็นสามประเภทแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ
ก็คือหนึ่งก้อนเนื้อชนิดธรรมดาและไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านม
คือ
กับก้อนเนื้อประเภทที่สองก็คือก้อนเนื้อชนิดธรรมดาซึ่งมีความเสี่ยงที่จะพัฒนาไปเป็นมะเร็งเต้านมในอนาคต
อันนี้คือตอนนี้ยังไม่ร้ายแต่ไม่แน่นะครับ
ใช่ ทิ้งไว้ในอนาคตมีโอกาสกลายพันธุ์ได้
ครับ
นะแบบที่สามก็คือเป็นมะเร็งเต้านมไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ซึ่งทั้งสามอย่างนี้เนี่ยจากการตรวจร่างกายจริงๆเนี่ยต้องเรียนเลยว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะแยกได้ยากมากว่าจะเป็นอันใดอันหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้ามาตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยจากการคลำเนี่ยเราจะแยกพวกเนื้อร้ายจากเนื้อธรรมดาพอได้แต่ว่ามันได้แค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องใช้วิธีการตรวจพิเศษเพิ่มเติมเท่านั้นแหละครับจะแยกได้
ครับ
แต่ยังไงก็ดีเนี่ยการแยกมะเร็งออกจากก้อนเนื้อสองกลุ่มแรกเนี่ยมันจะพอทำได้ละ
ครับ
แต่ไอ้กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่สองที่เรากลัวเนี่ยครับกลุ่มที่
ครับ ที่ไม่กลายแน่ๆกับมีโอกาสกลาย
กับมีโอกาสกลายเนี่ย
นะครับ
มันจะแยกได้ด้วยวิธีเดียวคือต้องตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ
แหมก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์จริงๆในการที่จะจำแนกว่าตกลงแล้วก้อนเนื้อชิ้นนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบกำจัดหรือว่าจะสามารถเก็บไว้ได้นะครับไปดูคำถามข้อต่อไปกันเลยครับ
ครับ ครับผม
คนที่ผ่าตัดเต้านมทิ้งไปแล้วนะครับ สามารถทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกกลับมาได้หรือไม่
ข้อนี้แน่นอนใช่ครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณผู้หญิงนะครับก็คงจะกังวลเรื่องความสวยความงามครับอาจารย์
เทคโนโลยีทางการแพทย์ปัจจุบันนี้เราสามารถทำขึ้นมาใหม่ได้เกือบ หรือเรียกได้ว่าเหมือนจริงเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อครับ
ซึ่งมันมีหลายวิธีมากแต่ก็คือขอตอบสั้นๆว่าสามารถทำได้ครับไม่ต้องห่วง
ครับ
ในหลายๆท่านที่พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมแล้วคุณหมอแนะนำว่าต้องตัดเนี่ยเราก็คือสามารถเสริมได้ทันที
อื
หรือหลายๆท่านที่ตัดไปแล้วในในสมัยก่อนหน้านั้นละในอดีตคือรักษามะเร็งหายแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่มามีหน้าอกข้างเดียวเนี่ยเริ่มชีวิตไม่มีความสุขเนี่ย
ม ครับ ครับ
คิดว่าอยากจะมีหน้าอกขึ้นมาใหม่ เราก็สามารถแก้ไขทำกลับขึ้นมาใหม่ได้ครับผม
โอ้โฮครับผมแหมคงเป็นข่าวดีของสาวๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยโรคนี้ไม่ต้องกลัวอีกแล้วถึงแม้ผ่าตัดอาจารย์ก็สามารถจะแก้ไขนะครับกลับมาให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติได้มากที่สุดด้วยนะครับโอ้โฮถือว่าเป็นข่าวดีของคุณผู้หญิงจริงๆนะครับมาดูคำถามข้อต่อไปเลยครับการไม่ใส่เสื้อชั้นในเวลานอนจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้จริงหรือไม่เรื่องเหล่านี้มีการศึกษาวิจัยบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ ครับ เรื่องนี้มันมีที่มาคนที่เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะเขาบอกว่า
อา
การใส่เสื้อชั้นในเนี่ยมันเป็นการผิดธรรมชาติของมนุษย์
เออครับ
การไปใส่เสื้อชั้นในรัดๆใส่ทั้งวันทั้งคืนใส่อะไรแบบนี้ มนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้ให้ต้องใส่เสื้อยกทรง พอใส่ปุ๊บเนี่ยการไหลเวียนของน้ำเหลืองมันจะไม่ดี
อืม ไม่ดีใช่ไหมครับอืม
และมันจะทำให้เกิดสารพิษตกค้างนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้แต่ว่า
ครับ ครับ
สมาคมแพทย์ทางด้านมะเร็งแล้วก็สถาบันมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาบอกว่านี่อันนี้ไม่มีงานวิจัยรองรับเขียนขึ้นมาด้วยด้วยด้วยการ
อืม เป็นความคิดเห็นส่วนตัวหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
อืมครับ
ซึ่งทางการแพทย์พิสูจน์แล้วว่าไม่จริงทฤษฎีน้ำเหลืองอะไรเนี่ยไม่มี
อ๋อครับ
นะฮะไม่ไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่เสื้อชั้นในเนี่ย
ครับ
ทางสมาคมแพทย์มะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าใครจะใส่ก็ได้
ครับ
ไม่ใส่ก็ได้แนะนำว่าใส่ให้มันพอดีก็พอ
ก็ได้นะครับ อ๋อครับ
จะใส่กลางวันจะใส่กลางคืนจะใส่ทั้งวันทั้งคืน
อืม อืม
ก็ไม่มีผลอะไร
ครับ
นะฮะ
ตามความพอใจของแต่ละท่านนะครับแหมสาวๆแถวนี้พยักหน้ากันใหญ่เลยนะครับไม่รู้ใครใส่กลางวันกลางคืนยังไงบ้างนะครับบางท่านอาจจะใส่แต่กลางคืนกลางวันไม่ใส่หรือเปล่า
ถูกต้อง
<laughs> อันนี้แล้วแต่แต่ละบุคคลเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาดูคำถามข้อต่อไปกันเลยนะครับนี่ข้อสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ของวันนี้นะครับเขาว่ากันว่าการทานยาคุมกำเนิดมากๆจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านมจริงหรือไม่อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะครับและบางครั้งก็เป็นฮอร์โมนขนาดที่สูงด้วยครับสาวๆหลายคนนะครับเลือกวิธีนี้ในการคุมกำเนิดทำให้ต้องทานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายหลายปีบางคนเป็นสิบปีเลยพวกนี้มีความเสี่ยงในการเพิ่มนะครับอัตราการเกิดพวกมะเร็งเต้านมหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับ มากๆเนี่ยเขาใช้คำนิยามว่าเกินห้าปีติดต่อกัน
ครับ
ถ้าเกินห้าปีติดต่อกันเนี่ยแต่เขาไม่ได้ตามต่อว่ากินไปสิบปียี่สิบปีหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนต่างประเทศเขาจะไม่กินยาคุมกันยาวๆถ้าเว้นช่วงมีบุตรสามปีห้าปีพอพอมีลูกเสร็จเขาก็จะคุมกำเนิดวิธีด้วยวิธีอื่น
ครับ ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยผมเห็นเลยว่ามีคนที่ทานยาคุมบางคนสิบปี
อืมครับ
ยี่สิบปีโดยที่ไม่พยายามไปคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นซึ่งอันนี้ค่อนข้างน่ากลัว
ครับ ครับ
แต่เขาพบว่ากินยาคุมนานขนาดนั้นก็ตามเนี่ยผลในการเพิ่มความเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเพิ่มแค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่า ซึ่งน้อยมากนะครับ
นิดหนึ่งนะครับ
นิดเดียวซึ่งถ้าเทียบกับการสูบบุหรี่เนี่ยสูบบุหรี่เพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย
อุ้ย
เยอะกว่ายาคุมอีก
นะครับ อืมครับเพราะฉะนั้นก็เพิ่มได้
นะฮะ แต่ไม่มาก
แต่ว่าไม่มากนะครับแต่ไงก็ตามถ้าหาก
ใช่ครับเพราะนั้นก็ไม่น่ากลัวอะไรมาก
จะคุมกำเนิดก็ควรจะเลือกวิธีที่เหมาะสม
ใช่ครับ
จะดีกว่านะครับจะได้ไม่รบกวนการทำงานของฮอร์โมนมากจนเกินไปนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับวันนี้ไขข้อข้องใจเรื่องของมะเร็งเต้านมภัยร้ายอันดับหนึ่งของสาวไทยเลยทีเดียวละครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ชินวัตรมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
พบกับสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ทางช่องวันครับอย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์คุณมีนัดกับ Dr.smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Doctor Smith.